All right now.
หรือว่าหรือว่ายังไงก็ได้
ไม่รู้ก็ไม่สนใจเราเล่นน่ารักน่ารักไปก่อน
เนี่ยยัง ยังไงก็ได้ฮะ
ยังไงก็ได้นะโอเค
นี่น้องคนนี้ดีกว่าน้องชื่ออะไรวะเนี่ย เอ ชวาตัตเตซัตเสอะไรมั้ง
เชื่อว่า
ชวาเกตัตเส เอ้ยชื่อชื่อไทยมากเลยเธอ
คนนี้ใช่ไหม อ้าวเชียร์กูเลือกไปแล้วเนี่ย
อีวานโนวิก นี่อีวานโนวิกนี่อีวาไง
อีกคนมาอีวาโคนี่
อีวานโนวิช
ขอเรื่องชวาตัตเตนั่นกัน นี่ไงชวาตัตเตอีวาโพนี่
อีวาโคนี่แล้วดูแล้วดูแล้วดูนะแม่งแตกต่างแตกต่างจากชาวบ้านเขาเลยอ่ะ
เอาไม้ปิงปองมาเล่นเนี่ย
อีวาโพนี่
ไม่ได้อะต้องไม้ปิงปองเล่นนะ
ชุดนี่แบบ
แต่งตัวผิดระเบียบว่าเราอ่ะ
น่ากระทำชำเรามากนะ
อืม
อะไรล่ะอีวาโพนี่
อาจจะอืม
หมดไหม
อะไรเรา
ไม้ปิงปอง
อืม
เอา
ว้าไม้ปิงปอง
มันลอดช่องไหนวะ
อีวาโพนี่ ก็ใหญ่อะ
ไม้มึงผิดระเบียบแล้วอ่ะ
ก็ใหญ่เวลาโกง โอ้ย
โอ้โหตบอีก
มาไงวะ
ไม้ปิงปองหวด
เฮ้ยมา
แต่เดี๋ยวกูไปสร้างตัวกูบ้างแล้ว
เราจะไม่อ่อนให้แล้วนะ
หวดด้วย
เอ้ย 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 เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยอะไรเอ้ยอะไร
แย่งกันแย่งกัน
นี่ชุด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 อะไรเนี่ย
ตัวปิงปองไม้ปิงปองตีหัวจริง
ตีหัวตายนั่น
เดี๋ยวเจอน้องคาวาชาเซ่ฉันหรอก
อืมตกลงเรียกชื่อไม่ถูกใช่ไหม
ๆหมด
โอ้ย
โอ้
สะดุด
ตายแล้วเพื่อนกูลื่น
ชาวาชาเซ่สะดุด
พื้นเปียกพื้นเปียก
ประชุมเพลิง อีวาโบนี่
ลื่นพืช โอ้โหแล้วดูก็ชุดกันดิ
ชุดนี้ไปเที่ยวผับเลย
โหดไปดิ เฮ้ยชิบหายแล้วโอ้โห
โอ้ย
โอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวนะเดี๋ยวรู้สึกเกมนี้
น้องชาวาคาซาเซ่เหมือนกัน
อีไม่ได้ช่วย
อีอีโพนี่
อีคนนี้
อีโพนี่
อ่าเฮ้ยอย่าเล่นมากเร็วรีบหวนมา
ดังแป๊ก
อะไรเรา ดังแป๊กอะ
นี่ดังแป๊กเลย
เอา
โอ้
เอา
เอาเอา
ดังงั้น อ๋อเอาเอาอุ้ยรอด
เออ เด็ดแล้วเด็ดแล้ว เฮ้ย
เอา สังงั้นน่ะ
เฮ้ย
หืม
เต้นนอกเฉยเลย
เสิร์ฟพี่ชายลูฟี่ได้ไงวะ
เซิร์ฟเอสเซิร์ฟเอส
มามา
พี่ชายลูฟี่เอส
กูข้องใจไม้มึงมากเลย
ดังแป๊กแป๊ก
แป๊กๆอยู่เนี่ย
เฮ้ย หนักไหม
ใหญ่เกิน
รอบหน้าตาลปัดกูไหม
ใหญ่เกิน
ไม้ขนาดนี้ไม่ยังมืดอ่ะ
วุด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  ประชุมหน่อยดิ จับมือวันคืนนี้เธอลุกนะ อืม
อะไรเรา
ใครเขาเอาให้เอาไม้ปิงปองมาไว้ในนี้แล้ว
ไอ้เหี้ย
อืม เออหวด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 
เอาจู
พี่นกยืนไกล
เออ ลืมลืม
เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรเรา
อ่ะมึงตีคนเดียวเลยอ่ะอ่ะกูให้มึงตีเลยอ่ะ
ประชุมเมืองตบมือโอเค
มามามา
มันนำเส้นอะ
น้องชาวาคาซาเซ่นี่มามามา เอ้ย
อืม
คอมยืนดูอ่ะ
ดูหน้าด้วยเออ
โอ้โหดูหน้า
หน้าตาโอ้โห
เล่นอะไรกันนะ
โอ้ยดีใจ
ปิงปอง
เทนนิสเหรอ
มาก
ไม่ใช่ปิงปองดิเทนนิส
เฮ้
จะปิงปองได้
ย
คุณเนโซว่า
ไงวะ คอยดูคอยดูการเสิร์ฟ
เดี๋ยวไปทำงานละ
อันเทคนิคอันลึกล้ำ
อ่า โอ้โหมือเสิร์ฟแล้วทีอะ
ใครเล่นบ้างเนี่ย
เอ้ยจะ
เฮ้ยเฮ้ย
มีไหมพี่นกแล้วก็
โอ้ยเอาเอาไม่เอาไม่
อืม
โอ้โห
นี่
ตบมือ
โอ้ย
ตบมือดิครับรออะไร
รอดดากอ่ะ
รอดดาก
เออ
เมื่อกี้ทะลุหอย maria ชาลาปว่ากระจุยครับ หอย maria กระจุย
เฮ้ยเห็นเหรอวะ
นี่แคสอยู่ปะเนี่ย
เออจะเอ้า
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
อุ้ยมัน
เปล่าเปล่า
ออกเลย
อ๋อเล่นเฉยๆโอเค
มัวแต่มัวแต่ขำเนี่ย
เฮีย ไม่ได้แคร์ครับแต่ว่ากูกดอัดไปแล้ว
อ้าว
จำ
แอบถ่ายนี่หว่า
เอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หวด
อุ้ยอุ้ยพี่นกอู
ไม้แม่งแย่ว่ะแอบถ่ายอะ
เฮ้ยกูหมุนตัวทำไมเนี่ย
พี่นกกระโดดดิกระโดดดิกระโดด
แตะมือนิดนึง
เสือ
ดึบดึ
แน่ใจนะ
หมุนตัว
บดึบดึบดึบ
พี่แน่พี่แน่ใจนะว่ามันคือเกมเทนนิสอะ
ดึบดึบ
เฮ้ยพี่นก
ตีปิงปองนะตีปิงปอง
เฮ้ยพี่นก
ได้ยินเสียงแป๊กแป๊ก
อะไรเนี่ย อย่าไปต่อให้เขาดิวะ
มามา
มาครับ เฮ้ยจะ
นี่แปะแปะ
โอ้จัว พี่นกพี่นกพี่นก
แปะแปะ
โอ้จัว
เอาเฮ้ยเอา
เอ้า
บอกแล้วตีแทงหอยครับหอย maria
ปล่อยลื่น
หอยลื่น
ปล่อยลื่น
เฮ้ย
พี่นก
อ้าว
เอ้า
พี่นกทำไร
ได้สองแต้มแล้ว
โอ้ยเซ็งเลย ให้มันมันมันเซตเลยมั้งเออเกมเซตเลย
อืม น้ำแตกเต็มหน้าเฮ้ยไม่ใช่เหงื่อแตกเต็มหน้า
โอ้พี่นก เอาดีดี ชึบ
อืม
อะไร
โดดมาทำไม
เอาดิ
อีวาโพนี่ เอา อะไรวะ
มีล้มหลอก
เฮ้ย
อะไรกัน
มีล้มหลอก
มันลื่นลื่นทั้งคู่เลยครับ มันปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ด เข้าใจว่าปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอะ
กลัวลูกเหรอกลัวลูกเหรอ
น้องน้องชาเบตตัสเซ่ยังอ่านชื่อไม่ถูกต้องเลยดิ
เฮ้ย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 
มันชื่อ
ตกลงเล่นสี่คนแล้วทำไมอีกคนหนึ่งเงียบจังวะทำไม
อืมนี่แน่
ฮะ
ลุ้นกันแค่สามคน
อีกคนมันเป็น เอ ไอ ครับ
เออ
อ๋อ
เอ ไอ
นึกว่าเบิร์ดเล่นด้วยไม่ได้เล่นเหรอ
เบิร์ดไม่ซื้อเลย
เปล่าเปล่า ตอนนี้ไม่ได้ซื้อมาเลย
เอา
อะไรอะอีโพนี่
ไม่ได้ซื้อเหมือนกัน
เหี้ยตบว่าว
ดอกนี้ ดอกนี้ฮาสุดแล้ว
อีโพนี่กากอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเราไปถามราคาในนี้ให้ไอ้นั่นให้ราคาร้านโอเวอร์คล็อก
โอ้โห
โอ้โหไม่ โอ้โหเอาใบลานมาตบยังตบไม่โดนเนี่ย
มาอย่างนี้ มาอย่างนี้ยังตบไม่โดน
ตบดีครับ
แต่แต่เป็นสายคอยคุมเรนเดอร์มาแล้ว
โอ้เชิญครับ
ฝังเลยเอ้ย อีเน่
พี่น้อง
เน่
เอ้ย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 โอ้
เอ้ย สัตว์มึงตบจากหลัง
โอ้โห อะไรเนี่ย
นี่ขนาดคอม normal นะเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม
ตบดิครับตบดิครับรออะไร
เออตบตบ
ตบดิโอ้
โอ้ยโอ้โหตบอย่างนี้มาไม่ทัน
โหพี่นก อันนี้ความผิดเลยเนี่ย
ดูแม่งตบเลย
ความผิดเลยเนี่ย
ตบดังแป๊ะเลย
เร็วๆเขาเขาจะชนะแล้วเขาจะชนะแล้ว
เอ้ยเอออ้าวอ้าวอ้าว
จะเอ้า
ทำอะไรอย่างครับ มันไม่ได้นะครับเราต้องเลิกต่อให้เขาครับ
เอา
อ้าวฟอล
อ้าว
อ๋อ
กลับ
ฟอลแปลว่าอะไรฟอลแปลว่าผิดนั่นเองครับ
เฮ้ยชาร์จพลัง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ผ่าออกด้วย
อะไรอ่ะ
มีชาร์จพลังด้วยเหรอ
มี มีฉากอย่างนี้มันจะตีได้ไงวะ
ลมพัดขนาดนี้ เฮียลมพัดหน้าชาเลยตบนะ
นี่ต้องบอกต้องบอกว่าโกงนะครับ
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเอา
เอ้าฟอลอีก
อ๋อฟอลฟอลฟอล ดีมา
แกล้งแกล้ง
ชอบ
เอ้าโอ้โห
เราเราความจริงเราต่อให้เฉยๆครับมันไม่มีอะไร
โอ้โหมึงอย่าต่อมากเนี่ยตามอยู่เซตหนึ่งแล้วเนี่ย
นี่
เออฮะอ่าอ่า
เอา
รอบดัก
มึงทำอะไรบ้างเนี่ยไหม
ไอ้เหี้ย ไม้มีรูเปล่าวะ
รอดดักอีโวนี่ครับดูภาพช้าครับวุบ
ไม่มันไม่โดนไงมันผ่านขาไปแล้ว ปวดไม่ทันแล้ว
รอดดากเลยทีเดียวครับ
ดึบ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 
ตบดิวะ ตบ
อ้าว
เอ้า โอ้โหเพื่อนกู
เอ้ยทำไมตีไม่โดนอ่ะ ไม่เข้าใจ
แม่งพยายาม
ไม้รั่วครับ
ตีเรื่องไง
ผมขอเปลี่ยนไม้ครับผมขอเปลี่ยนไม้
เฮ้ยผมไปนอนแล้วเจอกันบานฝันดีครับ
บ้านครับ
funny ครับ
จ้า
เอ้าเฮ้ยเอาตกใจ
บอกอีกแล้ว อ้าวเฮ้ยเกิด
อะไร
อ้าว
อะไรขึ้น
เวส ใคร
ใครหลุดอะ
ใครหลุดครับ
ใครหลุดหรือเปล่าเนี่ย
อีโพนี่อยู่ เปล่า
waiting for ไม่หลุดเนี่ย
network เออเลย
อ้าวหลุด
อ้าว network error ใครอะ
กำ
Your opponent has been lost ใครหลุดวะ หลุดคนหนึ่งอ่ะ
กำ ผม
สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะฮะกระผมหอมแดงเช่นเคยนะฮะก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่ติดตามรับชมรายการของ Guardian ที วี มาโดยตลอดนะฮะและเพื่อนๆทุกคนนะครับสามารถกดเข้าไปที่หมอวิดีโอตรงกลางหน้าจอนะฮะเพื่อที่จะเข้าไปดูวิดีโออื่นๆของ Guardian ที วี ได้นะฮะแต่ถ้ากดตรงกลางคำว่า more video แล้วไม่มีลิงก์ไปแล้วก็แสดงว่าไอ้คุณเดียนมันขี้เกียจใส่ลิงก์นั่นเองนะฮะให้คลิกเข้าไปดูวิดีโอที่ channel กันเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับบ๊ายบาย